นี่เจ้า เจ้าเจ้าวันฝนพรำซิซิเฮาจะแกงจิ้นกันเจ้า อีแม่เปิ้นได้จิ้นควายมาแล้วก็กกเรียบร้อยละ เปิ้นก็จะมีดีมีเลือดขึ้นมานะเจ้านี่พระเจ้านี่เฮาจะแกงจิ้นล้ำๆเนาะ เอาละเจ้า เฮาจะมาเริ่มตำเครื่องพริกแกงของเฮาละ อีแม่เปิ้นใส่เม็ดผักป้อมลงไปตำก่อนนะเจ้า เครื่องพริกแกงจะมีเม็ดผักป้อม หอมขาว หอมแดง จะไคร้ ข่า แล้วก็พริกเจ้า ถ้ามีบะแควนใส่บะแควนด้วยนะเจ้า วันนี้เฮามีเนาะ ตามด้วยข่าลงไปตำเลยเจ้า ตามด้วยจะไคร้ซอยเจ้า หอมขาว หอมแดง แล้วก็พริกแห้งเจ้า ไผมักเผ็ดก็ใส่นักได้เน้อพริกอีนะ ตามด้วยเกลือเจ้า แล้วก็จะมีกะปิแกงนะเจ้านี่ ใส่กะปิลงมา นี่เจ้าตั้งหม้อแล้วเราก็เทน้ำมันลงไปเนาะ น้ำมันร้อนแล้วใส่หอมขาวตุบลงมาเจียวกันเจ้า เสร็จแล้วก็ตักพริกที่ตำลงมาคั่วน้ำมันเลยเจ้า เสร็จแล้วเราก็ถอกจิ้นลงมาเลยเจ้า เราก็เอาจิ้นลงมาคั่วกันเนาะ นี่ นี่เจ้า เติมน้ำล้างโคกลงมา เสร็จแล้วก็เทน้ำลงเลยเจ้า นี่ เราจะแกงจิ้นควายหรือว่าแกงอ่อมเนื้อล้ำๆเนาะวันนี้นะ ทางเหนือเราบ่จะฮ้องแกงจิ้นควายหรือว่าแกงอ่อมจิ้นควายเจ้า ปิดฝาไปก่อนก็นี่เราก็จะตุ๋นรอไว้จนมันเปื่อยอยู่นะแม่เนาะ นี่เจ้าพอน้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่เลือดลงมา แล้วก็ตามด้วยน้ำเพี้ยเจ้า นี่เจ้า อีแม่เปิ้นใส่บะฮอยลงไปตวยวะนี่
หอยขี้นก
บะฮอยหรือว่ามะระขี้นกเนาะ ใส่ลงไปตวย นี่เจ้า เสร็จแล้วอีแม่เปิ้นก็บิดใบบะขูดกับผักปอมเปอร์ลงเลยเจ้า อันนี้มันสุกแล้วนะเจ้า
สุกแล้ว
ก็เลยใส่บะฮอย ใบบะขูด ผักปอมเปอร์ลงไป เดี๋ยวจะปรุงเครื่องแล้วเจ้า ใส่แป้งหวานลงมา นี่ เสร็จแล้วเราก็กวนกวนกวนให้เข้ากันเลย ดู เจ้าเขาใส่น้ำเครื่องหม้อเนาะ เขาก็ตุ๋นตุ๋นตุ๋นจนน้ำแบบมาอี้เลยจนมันสุกจนมันเปื่อยเอาหวานนะเจ้านี่ ดู แกงอ่อมเนื้อ แกงจิ้นควายหม้อๆเนาะ ฝนตกสิสิกินแกงฮ้อนๆไม่ได้ อืม
พอละ
พอละวะก็งอหัวพอละวะหม้อละดู แกงจิ้นควาย แกงอ่อมเนื้อหม้อๆเจ้าดู นี่เจ้าเรียบร้อยละ ตักใส่ถ้วยเลย พร้อมกินแล้วเจ้ากับข้าวมาเจ้านี่เนาะ แกงอ่อมจิ้นควาย แกงอ่อมเนื้อลำๆเจ้าดู มานะเจ้า มากินข้าวด้วยกันนะเจ้า แกงจิ้นควาย แกงอ่อมเนื้อหม้อๆหอมๆเจ้าควันกุนๆฮ้อนๆเลย หอมสดๆเลยเจ้า กินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆเนาะ วันฝนตกสิๆอีนะเหมาะขนาดเน้อ